ประมาณนี้ครับ หลายคนคอมเมนต์ถามว่าเป็นหยังคือเป็นสีดำ เพราะว่ามันเป็นสูตรผสมตับเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ปิ้งสองอัน เป็นหม่ำเนื้อครับ หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อวัวสูตรผสมตับครับของชายหล่าครับพี่น้อง แพ็คหนึ่งแค่ 250 บาท ส่งฟรีครับ คันสั่งสองแพ็คลดไป 50 บาท เหลือ 450 บาทครับ ไป ของแซ่บแม่พูนเพิ่นเอามาให้พี่น้อง มาฝาก เอามาให้ยามใดมันเป็นแนวแซ่บๆ ขอบคุณ ขอบคุณแม่พูนครับ ครับ เห็นพริกสดแล้วอยาก กระดูกอ่อน แหนมกระดูกอ่อนของแม่พูน มาให้ เอามาให้ชิม ห่อหมกใส่ใบตองหอมๆ เนื้อใส่กระดูก หอมแซ่บ ยามกัดเข้าไปจะกรุบกรุบกรุบเลยเนี่ย เบิดต้นเลย
นี่ต้นพี่เด้
โอ้ พริกเบิดต้นเลยเว้ย ต้นที่สอง
นะ ต้นข้างในนะ ขายบักพริกจ้ะ มาขายเถาหม่ำ กินบักพริกดีปะนี่
เจ้าแนะนำอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง มาเมื่อนี้ผมมาปิ้งหม่ำ เป็นหม่ำเนื้อครับ หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อวัวสูตรผสมตับครับของชายหล่าครับพี่น้อง แพ็คหนึ่งแค่ 250 บาท ส่งฟรีครับ คันสั่งสองแพ็คลดไป 50 บาท เหลือ 450 บาทครับ ไป พี่น้อง นี่หอมๆ นี่ คันเอามาย่างมันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ หลายคนคอมเมนต์ถามว่าเป็นหยังคือเป็นสีดำ เพราะว่ามันเป็นสูตรผสมตับเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ปิ้งสองอัน เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปกิน อันนี้นี่เนี่ย เดี๋ยวจะให้พี่น้องลุ้นว่ามันคือหยังครับ เป็นของแซ่บของแม่พูนเพิ่นมาให้ผมซิม มา ขออนุญาตบาดคำยกลงก่อน นี่ครับ ลูกชายเพิ่งเอามาให้ สองแพ็ค สองแพ็คจะลดลงไป 50 บาท เลย 450 บาท ส่งฟรีคือเก่าครับ หนึ่งแพ็คกับ 250 ครับ ไป ผมเห็นบักพริกสดแล้วผมอยาก อยาก สดสด มาลุ้นกันว่ามันคือหยัง ของแซ่บแม่พูนเพิ่นเอามาให้พี่น้อง มาฝาก เอามาให้ยามใดมีแต่แนวแซ่บๆ ขอบคุณ ขอบคุณแม่พูนครับ เอาแต่แนวกินแซ่บๆ มาฝากลูก โอ้ ปอด โอ้ อื้อหือ เป็นแหนมครับ แหนมซี่โครงกระดูกอ่อนของหมูครับ ว้าว ฮ้อนๆ พริกสดๆ ข้าวเหนียว คุยเข้าไปเลย ก่อนอื่น พาพี่น้องมาซิมหม่ำ อู้ ฮ้อนพี่น้อง เป็นหม่ำเนื้อของชายหล่าครับ ข้างในก็ประมาณนี้ หลายคนถามเป็นหยังคือเป็นสีดำ นี่ ข้างในจะเป็นเนื้องัวผสมตับครับ เห็นพริกสดแล้วอยาก กระดูกอ่อน แหนมกระดูกอ่อนของแม่พูน มาให้ชิม อื้อหือ โอ้ แซ่บ เฮ็ดขายดีปะ ดาก ห่อหมกใส่ใบตองหอมๆ
ทำไม เราจะไป
เนื้อใส่กระดูก หอม แซ่บ ยามกัดเข้าไปจะกรุบกรุบกรุบเลยเนี่ย แหนมซี่โครง หม่ำเนื้อ กินกับพริกสดสด
บอก
เลยว่าเบิดต้น กระดูกอ่อน เบิ่ง เอาเบิ่ง กระดูกอ่อนมาเฮ็ดแหนม เฮ็ดขายดีเนาะ เบิดต้นเลย
นี่ต้นพี้เด้
โอ้ พริกเบิดต้นเลยเว้ย ต้นที่สอง
น่ะ ต้นข้างในนะ
แซ่บ แซ่บ เรียวๆ ไปเลย แต่ว่าบ่กินพริก
ขายบักพริกจ้ะ มาขายเถาะหม่ำ กินบักพริกดีปะนี่
เขาเจ้าแนะนำอยู่ พริกรสชาติอร่อยมากครับ นี่ของเราปลูกเอง แล้วก็อร่อย ใครกินแล้วจะติดใจ บอกเลยว่าถ้าเกิดไม่ไวไม่ได้เกิดครับ เพราะว่ากินหมด
โอ้ยอยากกินมากเลย
อย่าลืมกดสั่งนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากสนใจหม่ำ
อยากกินอะ
หนึ่งห่อ 250 บาท สองห่อลดไป 50 บาท เหลือ 450 บาท แค่ส่งฟรีครับ ไป